สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านพบกับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์อีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้จิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์นั้นจะมาทำนายดวงชะตาการกุศลผ่านทาง Facebook Live สดนะคะให้กับผู้ที่เกิดในวันพุธประจำเดือน มีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เอาละฮะตอนนี้จิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะทำการตั้งจิตเป็นสมาธิด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์เพื่อที่ทำการเลือกไพ่ทาโร่ออกมาจำนวนสิบใบให้กับคุณนะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนๆในตอนนี้ก็คือ Eight of Sticks ไพ่ใบที่สอง Fate ไพ่ใบที่สาม King of Holy Water ไพ่ใบที่สี่ Knave of Sticks ไพ่ใบที่ห้า Six of Swords ไพ่ใบที่หก Knave of Holy Water ไพ่ใบที่เจ็ด Five of Sticks ไพ่ใบที่แปด Strength ไพ่ใบที่เก้า Nine of Holy Water และไพ่ใบที่สิบที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนๆในตอนนี้ก็คือ Eight of Swords เอาละฮะตอนนี้จิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะเริ่มทำนายดวงชะตาการกุศลให้กับ ผู้ที่เกิดในวัน พุธนะคะประจำเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผ่านทาง Facebook Page Live สดนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นบ้างสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในดวงชะตาของตัวคุณเร็วๆนี้ก็คือหน้าที่การงานนะครับจะมีความเจริญก้าวหน้าขยับขยายเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับมีในความ progress นะครับแล้วก็ ทำอะไรเนี่ยก็ถือว่าใกล้แล้วที่จะประสบความสำเร็จมีแต่ความขยับขยายนะครับ แล้วคุณก็จะมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะครับซึ่งโชคลาภที่ได้มานั้นได้มาจากตัวของคุณเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่า มี sixth sense อะไรด้วยตัวเองนะครับก็ขอให้เสี่ยงโชคตามนั้นด้วยอาจจะเป็นโชคลาภแบบไม่คาดฝันเช่นเป็นความฝันด้วยตัวของคุณเองนะครับ ก็ขอให้เสี่ยงโชคตามนั้นดูได้นะครับ หรือบางคนนะครับได้บ้านได้รถหรือขายที่ดินได้หรือว่าประสบความสำเร็จได้วัตถุสิ่งของบางอย่างที่อยากจะได้มานานก็มักจะได้นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งก็แสดงว่าฐานะหรือการเงินชีวิตความมีของตัวคุณจะเริ่มดีขึ้นแน่นอนหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ พี่น้องเพื่อนสนิทนะครับ โทรศัพท์ติดต่อสื่อสารเข้ามาบ่อยมากได้รับทราบข่าวดีเรื่องหน้าที่การงานนะครับนำข่าวดีมาให้นะครับ ถือว่าช่วยเหลือได้เรื่องหน้าที่การงานมากเป็นพิเศษนะครับการติดต่อเรื่องการงานได้รับความร่วมมือดีมากในเดือนนี้นะครับจะเด่นเรื่องงานมากเลยนะครับ สุขภาพนะครับเดือนนี้ให้ระวังโรคระบบทางเดินหายใจนะครับปอดหลอดลมไข้หวัดไม่สบายภูมิแพ้อากาศนะครับก็ โรคโควิดนะครับทางเดินหายใจทุกชนิดนะครับ เจ็บป่วยไม่สบายได้ง่ายต้องดูแลสุขภาพให้มากขึ้นนั่นเองนะครับมีเกณฑ์ได้เดินทางไปตากอากาศพักร้อนท่องเที่ยวร่วมกับบุตรหลานบริวารเด็กๆนะครับ ระวังปัญหาสุขภาพเล็กน้อยด้วยนะครับ โรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจแล้วก็ เจ็บป่วยไม่สบายเล็กน้อยนะคะต้องดูแลสุขภาพให้มากขึ้นนั่นเองนะครับ เวลาเกิดปัญหาอุปสรรคต่างๆขึ้นในชีวิตคุณในเดือนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดนะครับขอให้เดินทางหนีออกจากปัญหาซะ อย่าเอาตัวเองเข้าไปแก้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นยิ่งแก้ยิ่งยุ่งอุปสรรคจะผ่านพ้นไปโดยอาศัยเวลาเป็นตัวแก้นั่นเองนะครับ ถ้าเดือนที่ผ่านมาเคยมีอะไรรู้สึกวุ่นวายลำบากใจนะครับเดือนนี้จะค่อยมีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นนะครับ และ จะมีผู้ชายปรากฏตัวขึ้นในอนาคตนะครับอายุมากกว่าตัวคุณนะครับลักษณะผิว ขาวท้วมนะครับหรือดูเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ เข้ามาให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้ดีมากถ้ามีผู้ใหญ่ในโรงงานเป็นผู้หญิงก็จะมีแต่ความเมตตาเอ็นดูนะครับ ให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องราวในชีวิตส่วนตัวได้เป็นอย่างดีนะครับ ญาติผู้ใหญ่เป็นผู้ชายก็ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และเร็วๆนี้นะครับตัวคุณจะมีชีวิตที่ผูกพันเกี่ยวข้องกับเรื่องบุตรหลานไม่ว่าเด็กๆมากเป็นพิเศษเป็นเด็กที่ ว่านอนสอนง่ายนะครับ ก็ถือว่าบริวารดีในเวลาเดียวกันไม่มีปัญหาการขัดแย้งกันนะครับ ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายก็ดีต่อตัวคุณเช่นเดียวกันนะครับ มีโอกาสเข้าไปพบปะสังคมผู้คนจำนวนมากและไม่ขาดการอุปถัมภ์ช่วยเหลือแน่นอนนะครับ ถือว่าความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดดีแต่ให้ระวังการระเบิดอารมณ์จากอารมณ์ของคุณเองนะครับระวังคำพูดนะครับ ต้องพูดจาอ่อนโยนอยู่เสมออย่าใช้อารมณ์นะครับการทะเลาะจะไม่เกิดขึ้นนะครับ ระวังปัญหาเรื่องเอกสารต้องใช้ความละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบจะไม่เกิดความผิดพลาดนะครับ ระวังเรื่องทีมเวิร์คเพราะว่าการใช้อารมณ์ของคุณเองนั่นเองนะครับถ้าคุณไม่ใจร้อนไม่ใช้อารมณ์ไม่ระเบิดอารมณ์เนี่ย การทะเลาะคนรอบข้างก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าคนรอบข้างก็ดีต่อตัวคุณอยู่แล้วนะครับ และถ้าตัวคุณมีเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันนักหรือว่ามีญาติห่างๆนะครับเป็นผู้หญิงนะครับ ก็จะช่วยเหลือตัวคุณได้มากเรื่องหน้าที่การงานหรือมีลูกค้าเป็นผู้หญิงนะครับก็จะช่วยเหลือเรื่องการงานการเงินได้ดีมากในเดือนนี้นะครับเป็นดวงนารีวธรรม นั่นเองนะครับหน้าที่การงานนะครับเหนื่อยก่อนในช่วงต้นเดือนไปสำเร็จตอนปลายเดือนนะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะต้องต่อสู้ฝ่าฟันแต่สุดท้ายก็สำเร็จแน่นอนนะครับ แล้วก็อย่าไปถกเถียงด้วยเรื่องจุกจิกเล็กน้อยกับเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันเท่านั้นเองคืออย่าใช้อารมณ์นั่นเองนะครับกับคนที่ไม่สนิทกันนะครับ และชีวิตโดยทั่วไปค่อนข้างที่จะมีความสุขนะครับ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ดีชีวิตความเป็นอยู่ค่อนข้างที่จะราบรื่นนะครับแล้วก็มีแต่ความสุขเพราะตัวคุณรู้จัก พอใจในสิ่งที่มีอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ โดยทั่วไปนะครับ ปัญหาชีวิตส่วนตัวไม่ค่อยจะมีแต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องการงานนะครับเช่นทะเลาะเบาะแว้งคนรอบข้างนะครับ ระวังผู้ใหญ่ที่ไม่สนิทกันไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับ เข้ามาหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับตัวคุณระมัดระวังการใส่ร้ายป้ายสีคดีความการเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆต้องใช้ความละเอียด ถี่ถ้วนรอบคอบจะไม่เกิดความผิดพลาดนะครับ ก็เรียกว่าเดือนนี้อย่าไปทะเลาะอะไรกับคนที่ไม่สนิทกันแล้วก็มักจะเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่รู้จักกันมาก่อนหรือไม่สนิทนั่นเองนะครับ บางทีอยู่เฉยๆยังไม่ได้ทำอะไรผิดก็อาจจะมีคนมาหาเรื่องคุณในเดือนนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เหมาะกับการเก็บตัว สักพักก็จะดีมากกว่าด้วยนะครับก็คือสงบปากสงบคำแล้วก็ พูดจาดีอยู่เสมอไม่ระเบิดอารมณ์ไม่ใจร้อนนั่นเองที่บอกไปนะครับปัญหาการ มีเรื่องมีราวทะเลาะเบาะแว้งอะไร กับคนที่ไม่สนิทหรือไม่รู้จักกันมาก่อนเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับเวลาตัวคุณไปติดต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็ให้ระวังแค่คำพูดการใช้ลมแล้วก็ การขัดแย้งกับคนที่ไม่สนิทกันก็เท่านั้นเองนะครับส่วนในเรื่องของ การเรียนการศึกษานะครับระวังข้อสอบยากมากนะครับประมาณ สองวิชานะครับ ทำไม่ค่อยจะได้นะครับ นอกนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับประสบความสำเร็จหรือค่อนข้างจะได้คะแนนดีประมาณแปดเต็มสิบหรือเก้าเต็มสิบประมาณนี้นะครับนอกนั้นก็จะมีประมาณสองวิชาที่ทำไม่ค่อยจะได้นะครับระวังปัญหาเรื่องเอกสาร การขาดความรอบคอบเรื่องเอกสารที่บอกไปนะครับแล้วมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับทำนายว่าเดือนนี้นะครับหมั่นพูดหมั่นแชทหมั่นคุยหมั่นติดต่อจะดีมากกว่าที่คุณจะ มัวแต่เงียบหรือนิ่งเฉยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับรักใครชอบใครต้องหมั่นจีบหมั่นแชทหมั่นพูดหมั่นคุยจะดีกว่านะครับที่จะเงียบเสน่ห์คุณก็จะมาเพราะคนรักชอบคนที่พูดเก่งนะครับ แล้วคุณก็ควรที่จะซื้อของขวัญของฝากมาฝากคนรักบ้างเป็นสายเปย์ในบางครั้งก็จะดีนะครับเพราะคนรักชอบคนที่ใจดีหรือดูมีฐานะร่ำรวยมั่นคงแต่งกายดูดีตลอดเวลาอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวนั่นเองนะครับคุณก็ต้องแสดงจุดนี้ออกมาให้คนรักเห็นด้วยว่าคุณพึ่งพาตัวเองได้นะครับ เสน่ห์คุณก็จะมาอย่างแน่นอนนะครับ และเดือนนี้นะครับคนที่อยากจะมีบุตรมีลูกก็จะมีได้ง่ายมากนะครับ ทั้งชายทั้งหญิงนะครับและเดือนนี้นะครับ คุณนะคะอาจจะมีโชคเรื่องความรักกับเด็กๆก็ได้นะครับลักษณะ ผิวดำแดงรูปร่างสันทัดนะครับ เขาไม่มีความรักกับตัวคุณนะเป็นเด็กที่เป็นโสดอยู่แล้วก็ไม่ได้หลอกลวงอะไรนะครับ ถ้าเป็นผิวดำนี่ก็จะดีมากแต่ถ้าเป็นผิวขาวอวบให้ระวังนะครับ แรกๆอาจจะเป็นโสดอยู่เด็กขาวอวบนะแต่ตอนหลังก็ให้ระวังนะครับ อาจจะมีชายผิวขาวท้วมนะคะมาแย่งความรักไปนะครับ หรือถ้ามีชายผิวขาวท้วมเข้ามาในชีวิตคุณในเดือนนี้อายุมากกว่านะครับ ก็ระวังเขาอาจจะมีเจ้าของแล้วก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นระวังปัญหาเรื่องรักสามเศร้าเดือนนี้ถ้าเป็นคนผิวขาวก็ให้ระวังแต่ถ้าเป็นเด็กผิวดำผอมนะคะไว้ใจได้เป็นโสดอยู่นอกนั้นระวังรักสามเศร้าดูให้ดีก่อนนะครับ วิธีแก้ไขถ้าคุณไม่อยากมีศัตรูเรื่องความรักจงเอาใจเก่งให้มากขึ้นนะครับเสน่ห์ก็จะแรงมากกว่าที่คุณจะ ลอยเขามาเอาใจเองนะครับพูดเก่งเอาใจเก่งเรื่องบนเตียงทำการบ้านอย่าให้ขาดนะครับเสน่ห์ก็จะมาแน่นอนนะครับ คนรักชอบคนรักชอบคนที่เอาใจเก่งดูเป็น Family Girl Family Man Family Woman ในเดือนนี้ประมาณนั้น นั่นเองนะครับ แล้วก็ เวลาเกิดอุปสรรคปัญหาเรื่องความรักนะครับเดินทางหนีออกจากปัญหาซะอย่าตัวเองเข้าไปแก้ยิ่งแก้ยิ่งยุ่งนะครับ อุปสรรคจะผ่านพ้นไปโดยอาศัยเวลาเป็นตัวแก้ที่บอกไปคือคุณอาจจะไป สงบสติอารมณ์นิดนึงนะครับเดินออกไปข้างนอกนะครับเวลาทะเลาะกันนะแล้วพออารมณ์ดีแล้วค่อยกลับมาคุยกันใหม่นะครับ ก็จะแก้ปัญหาเรื่องความรักได้ในเดือนนี้นะครับ เดือนนี้นะครับคุณรักใครชอบใครต้องรักเดียวใจเดียวนะครับอย่าไปคบซ้อนเที่ยวหลายคนอย่าเจ้าชู้นั่นเองนะครับต้องแสดงความรักเดียวใจเดียวออกมาเพราะว่าคนรักเนี่ยจะชอบคนที่ซื่อสัตย์เพราะถ้าเกิดตัวคุณคบซ้อนหลายคนคนรักก็จะไปมีคนอื่นด้วยในภายหลังนะครับ ดังนั้นถ้าไม่อยากให้คนรักมีคนอื่นคุณก็ต้องแสดงความรักเดียวใจเดียวออกมาก่อนนะครับปัญหารักซ้อนในอนาคตจะได้ไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ นอกนั้นนะคะถ้าคุณมีคนใหม่เข้ามาก็ได้เจอแต่คนที่เขามีเจ้าของแล้วทั้งหมดก็ให้ระวังนะครับ หรือถ้าคนคุณมีคนใหม่ๆเข้ามาชอบนะครับก็จะทะเลาะกันบ่อยมากนอกเหนือจากที่กล่าวไปเนี้ยนะครับคุยกันไม่ค่อยจะเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นพูดจาอ่อนโยนนะครับการทะเลาะก็จะน้อยลงบางทีคนรักใหม่ๆนะครับก็เป็นคนที่ อารมณ์เสียง่ายในบางครั้งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณพูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอเนี่ย การทะเลาะเบาะแว้งก็จะไม่เกิดขึ้นหรือว่าลดน้อยลงไปอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นพูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอในเดือนนี้แล้วก็เอาใจเก่งนะครับคบทีละคนอย่าคบซ้อน แสดงความรักเดียวใจเดียวออกมาแต่งกายดูดีอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะครับก็จะแก้ได้นะครับ เดือนนี้คุณรักใครชอบใครคนรักก็ พูดเก่งคุยเก่งช่วยเหลือเรื่องการงานการเรียนได้เป็นอย่างดีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับและ สามารถที่จะโทรมาหาคุณทักแชทติดต่อหรือเข้ามาจีบด้วยนะครับคุณก็จะมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้นในเวลาเดียวกัน คนรักปรับตัวเก่งคุณอย่าเจ้าชู้เท่านั้นแหละนะครับอย่าเผลอคบซ้อนนะครับก็ทำให้ผ่านเดือนนี้ไปได้ด้วยดีนะครับดังนั้นก็ขอจบคำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดในวันพุธ ประจำเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่เพียงเท่านี้นะครับซึ่งจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ขอชี้แจงว่าการทำนายการกุศลในครั้งนี้นั้นไม่ได้เป็นการทำนายเจาะจงดวงเฉพาะรายบุคคลทั้งสิ้นนะครับแต่จะเป็นการทำนายภาพรวมในวงกว้างของทุกท่านที่เกิดในวันนี้เท่านั้นนะครับดังนั้นศาสตร์การทำนายของจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์นั้นมีส่วนช่วยคุณนะคะเพียง เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับส่วนอีก เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ความพยายามของตนเองนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์นะครับก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตทุกอย่างนะครับที่คุณหวังและตั้งใจเอาไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ